พี่ครับผมชื่อแจ็คนะครับผมกำลังจะทำไอ้นี่ไอ้ตรงนี้มันเลื่อยยังไงล่ะครับ การจะสร้างสิ่งมีคมอันนั้นขึ้นมาได้เนี่ยมันมีเหตุผลเยอะมากที่จะทำขึ้นมาในแต่ละเล่มแต่ไม่ได้มองมันเป็นอาวุธเลยนะ มองว่ามีดเป็นเครื่องมือแล้วก็เป็นงานศิลปะเราหาความรู้ทางด้านโลหะวิทยาจะเป็นช่างมีดเนี่ยถ้าไม่รู้เรื่องโลหะวิทยาเลยเนี่ย หงายท้องทำไม่ได้
อืม
เราหลอกคนซื้อไม่ได้โดยเฉพาะเรื่องมีด มีดไม่ควรจะบิ่นแต่คุณตั้งคำว่าบ้าบิ่นเนี่ยมันคือ character ของมีดที่ ที่พร้อมจะฟันพร้อมที่จะทำงานพร้อมที่จะลุยพร้อมที่จะอะไรอย่างนั้น บางคนบอกพี่มันเหมือนขนมเลยนะ แล้วบอกดีสิ ทางโซเชียลมีเดียจะได้รู้ว่าเราขายขนมไม่ได้ขายอาวุธ <laughs> ที่มาของของชื่อบ้าบิ่นเนี่ยมาจากภรรยาผมเองเขาคงเห็น character ของผมแหละว่า บางทีมันจะเอาชนะ ไอการวิธีการเอาชนะบางอย่างเนี่ยบางทีมันต้องใช้มากกว่ามากกว่าพลังตัวเองที่มีอยู่เขาพูดออกมาเลยนะบ้าบิ่น มันคือเธอ
ที่มาที่ไปของการ ทำมีดมันเกิดขึ้นจากตอนไหนพี่
อันดับแรกเลยคือตั้งแต่วัยรุ่นแล้ว
ครับ
ชอบ ชอบมีด เพราะว่าเรามองว่ามีดเป็นงานศิลปะ
อืม
เพราะเราไปเห็นภาพที่ต่างประเทศเขาทำโอ้สวยงามดูรายการทีวีแม้กระทั่งดูรายการของคนไทยเองที่มาของดาบไทยโบราณหรืออะไรก็แล้วแต่
อืม
การจะสร้างสิ่งมีคมนั้นขึ้นมาได้เนี่ยมันมีเหตุผลเยอะมากที่จะทำขึ้นมาในแต่ละเรื่อง
อืม
เราก็เลยสนใจมาตั้งแต่วัยรุ่นด้วยความสวยงานศิลปะอะไรไม่ได้มองมันเป็นอาวุธเลยนะ มองว่ามีดแต่เป็นเครื่องมือแล้วก็เป็นงานศิลปะ
แล้วตอนนั้นคิดไหมพี่ว่าวันหนึ่งเราจะทำมีดเป็นของตัวเอง
คิดมาตลอด คิดมาตลอดว่าจะต้องมีเป็นของตัวเองแต่ไม่ได้คิดว่าจะทำขาย
อืม แล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยก่อนมาเป็นมีดได้ทำอะไรอย่างอื่นมาก่อนไหมพี่
อ่าจริงๆแล้วอ่ะ ตอนที่คิดว่าจะทำมีดอ่ะมีสองอย่าง ไปชอบแว่นตาเราก็เลยเอ้ยจะทำแว่นหรือทำมีดดีตอนนั้นเราอยากทำมากเลยอยากทำของตัวเองกูไม่ซื้อมันแล้วมันแพงมากเลยทำเองก็ได้วะ
อืม อืมอืม อืม
มันมันไม่น่าจะเกินมือเราคิดอย่างนั้นเลยเราทำได้มันมันคือ
เออ
feeling นั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ก่อนที่เราบอกว่าเราทำได้อะไรคิดว่าเรา ทำได้พี่ทำไมอ่ะ
หนึ่งมันพอมันอะไรที่มันชอบแล้วอ่ะคุณไม่มีทางทิ้งมันหรอกถ้าคุณรักในสิ่งที่คุณเป็นอ่ะตัวคุณเองอ่ะมันคือตัววิญญาณคุณอ่ะ มันเลยมั่นใจว่าเราทำได้ ตอนนั้น search ข้อมูลว่ามีใครมีความรู้เรื่องอะไรเรื่องอะไรเรื่องอะไรเงี้ยขี่มอเตอร์ไซค์ไปหาเขาเลย สิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมมีความรู้ได้คือ พี่ครับ ยกมือไหว้พี่ครับ พี่ครับผมชื่อแจ็คนะครับผมกำลังทำนี่ไอ้ตรงนี้มันเลื่อยยังไงล่ะครับ แค่นี้ครับ นั่งคุยกันเป็นวันเลย นี่คือสิ่งที่ช่างไม้ที่ผมไปใครก็ไม่รู้ไม่รู้จักมาก่อนในชีวิตไปยกมือไหว้เขาขอความรู้เขาเขายินดีให้เรามา แล้วเก็บตรงนั้นแหละครับรู้มาแล้วก็เริ่มลองผิดลองถูกลองผิดลองถูกลองผิดลองถูกมาเรื่อยๆ
เนี่ยมีดบ้าบิ่น ไปไงมาไงพี่มันเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
ตอนนั้นก็คือปี สองพันสิบแปดแว่นไม่ได้ทำแล้ว แล้วทีนี้เราเริ่มเดินป่าบ่อยขึ้น
อืม
เริ่มใช้มีดบ่อยขึ้นความทรงจำเก่าๆที่เราเคยชอบเคยอยากจะทำมันกลับมาเลย ก็ยิ่งโดนใจเข้าไปใหญ่เพราะว่าเดี๋ยวนี้ยุคใหม่เนี่ยเขาทำมีดกันแบบ มีดการทำมีดแบบสมัยใหม่อ่ะ
อืม
มันก็ เปลี่ยนจากเมื่อก่อนไปเยอะ
อืม
ทำให้เรารู้สึกมีพลังมากขึ้นโอ้โห มันอยากทำมากขึ้น ตัดสินใจแล้วทำเลยแล้วกัน ก็หาข้อมูลเพิ่มจากที่เดิมมีข้อมูลเก่าก็รื้อกลับมา ก็หาข้อมูลเพิ่มใหม่ทีนี้มันจะมีข้อมูลอะไรบ้างล่ะที่คนทำมีดควรจะต้องมี
อืม
ก็ใช้วิธีเดิมไปถามเขา
อืม
คนแรกที่ปรึกษาเลยก็คือพี่ทรอยจาก Thailand Outdoor ซึ่งเขาดูแบรนด์มีดทุกแบรนด์ของ Thailand Outdoor อยู่ตรงนั้นก็ให้ความรู้เรามาเยอะก็แนะนำเราอีกท่านหนึ่งก็คือ คุณไร้จันทร์
อืม
ก็คือแบรนด์มีด Moonless Knife นะครับพี่ไร้จันทร์ก็ให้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 ข้อมูลเราเยอะมากก็เอาข้อมูลตรงนั้นเพิ่มขึ้นมีดเล่มแรกเนี่ยผมเขียนแบบ แล้วหาช่างตีให้ก่อน
อืม
อ่าก็ไปได้ช่างสอมีดเน็ตไทยที่โคราช เพราะว่าชอบงาน finishing เขาก็คุยกับช่างเขาช่างบอกได้เลยพี่ส่งแบบมาเลย ก็ส่งแบบให้เขาตีเป็นมีดปรัง มีดปรังปรังก็คือปรังคือมีดมีดเอ่อมีดขนาดใหญ่สำหรับฟันถางนู่นนั่นนี่ในป่า
อืม
ปรังเนี่ยมาจากอินโดนีเซียอ่าซึ่งทางใต้ใช้กันเยอะผมเป็นคนเด็กใต้ก็รู้จักมีดปรังก็อยากได้มีดปรังโดยดีไซน์เป็น modern ปรัง ก็ให้ช่างสอตีมีดตัวอย่างให้เล่มหนึ่งช่างสอโคราชก็ให้ข้อมูลมาเยอะมาก เอาละ เริ่มของเราได้แล้ว เราหาความรู้ทางด้านโลหะวิทยา ซึ่งจำเป็นมาก จะเป็นช่างมีดเนี่ยถ้าไม่รู้เรื่องโลหะวิทยาเลยเนี่ย หงายท้องทำไม่ได้
อืม
เราหลอกคนซื้อไม่ได้โดยเฉพาะเรื่องมีด
อืม แล้วยังไงพี่พอตีมีดออกมาเสร็จปุ๊บ
คืออย่างนี้ ทำมีดเนี่ยมันมีสอง สอง สองแบบพี่บาสมันคืองานร้อนกับงานเย็น
อืม
งานร้อนก็คือต้องไปเผาไฟ อ่าเผาให้มันร้อนแดงแล้วก็มาตี
ที่เราเห็นโบราณโบราณเขาทำกัน
ทุบ นั่นแหละฮะเขาเรียกงานร้อนก็คือทุบให้มันเข้ารูปเป็นรูปเป็นรอยให้เป็นทรงมีดนะครับ งานเย็นก็คือว่าเอาเหล็กที่เป็นแผ่นมาแล้วนี่แหละเลือกความหนาที่ต้องการแล้วก็มาตัดให้เป็นรูปมีด เราขึ้นแบบด้วยคอมพิวเตอร์
เออ
อ่า โดยการเอามีดที่ผมมีอยู่ทุกเล่ม
เออ
มาเราจะทำมีดอะไรก่อนดีเราเดินป่า เราต้องเป็นมีดที่อยู่ที่เอวมีดขนาดเล็กเอาละเราทำมีดนี้ซึ่งมีดนี้เขาเรียกว่า bushcraft
แล้วทรงที่เป็น bushcraft ของพี่นี่คือ
ทรง bushcraft คือทรงนี้
อ๋อเป็นอย่างนี้
อ่าก็เหมือนกันครับตอนแรกๆผมก็ตัดจากตัดกระดาษก่อน
กระดาษ อืม
เพื่อดูทรงในการจับถือ
อืม
ออกมารูปทรงสวยไหมเข้ามือขนาดไหนเอ่อเอากระดาษมาทำเป็นประกับด้ามให้หนาขึ้นเพื่อเพื่อที่จะ feeling การจับใช้เข้ามือเราไหม
อืม ดู feeling มัน อืม อืม
ทีนี้พอเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะออกมาเป็น ก็ตัดเป็นตัวเหล็ก
ก็คือใช้
ก็จะ
laser cut
ใช้ laser cut มาเลยครับเขาเรียกว่างานเย็น
อืม อืม
พอแบบมันได้ที่แล้วพี่บาส ก็หาข้อมูลว่าเราจะหาเหล็กที่ไหน เราตัดสินใจใช้สแตนเลสมีดของเราส่วนใหญ่เนี่ยไปยุ่งเกี่ยวกับอาหาร
อื
อ่าสแตนเลสก็เลยเป็นตัวเลือกที่เอาปะเริ่มที่สแตนเลสก่อนนะครับ
ม โอเค พอเราได้ส่งมาแล้วพี่ขั้นตอนที่เหลือนี่คือมันงานมือล้วนๆเลย
ใช่
ตั้งแต่ขึ้นคมทำด้ามทำปลอกอะไรต่างๆพี่
อ่า อ่ามีดอันแรกเลยที่ทำมาคือ bushcraft
อืม
อย่างปาดใบที่ไม่มีด bushcraft นิยมกันก็คือแบบ Scandi grinding
อืม
อ่าก็คือ Scandinavian style นะครับคือการปาดใบก็คือจะปาดคมเนี่ยด้านล่างนิดเดียวแล้วลงมาหาคมเลย
อืม
อ่าก็จะเป็นคมมีดตลอดทั้งแนวที่เท่ากันหมดนะครับ
อืม
ถามว่าต่างกับเอ้ยแล้วอย่างอื่นยังไงเลยพี่ยกตัวอย่างก็คืออย่างปาดคมแบบ saber grinding แบบดาบ
แบบดาบอ๋อจะลึกขึ้นไปนิดนึงสูงขึ้นไป
อ่าเฉียงของคมเนี่ยจะสูงขึ้นมาครึ่งครึ่งของใบมีดเลยแล้วก็จะเฉียงลงไปหาคมอีกแบบนึงกันอย่างนี้เขาเรียกว่า
อืม
full flat
อืม
ก็คือจากสันมีดเนี่ยเฉียงลงไปหาคมมีดตรงๆเลยก็เรียกว่า V full flat
การใช้งานแบบนี้มันต่างกันยังไงพี่
อย่างพวกนี้ในการตัดเฉือนวัสดุบางอย่างเช่นเนื้อสัตว์หรือว่าผักแล้วกันอ่ะด้วยที่แก้มใบที่มันบางการผ่านเฉือนเข้าไปในวัตถุเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้น
อืม
อ่าแต่ว่ามันก็มีข้อเสียตรงที่ว่าอย่างเงี้ย full flat อย่างเงี้ยครับ เนื้อเหล็กถูกปาดออกไปเยอะมากนะครับต่างกับ Scandi ซึ่ง Scandi เนี่ยเนื้อเหล็กถูกถูกปาดไปแค่ตรงคมอย่างเดียวเลย
อืม อืมนอกนั้นเต็มเต็ม
ตรงใบเนี่ยยังเต็มๆเพราะฉะนั้นความแข็งแรงของใบเนี่ย Scandi เนี่ยจะถึกกว่ามาก
อ๋อนี่คือเหตุผล
นี่คือเหตุผล
ด้ามนี่เป็นงานไม้ปัจจุบันนี่คือเป็นวัสดุอะไรพี่
โอเค ตอนแรกเนี่ยใช้ไม้เพราะว่าไม้ง่ายต่อการทำงาน
อืม
นะครับการเจาะการแต่งการเจียการขัดเนี่ยไม้ไม่ยาก ทีนี้ไม้มันมีข้อเสียตรงที่ว่า ถ้าเราไม่ได้ไป stabilize มัน stabilize หมายถึงว่าการอัดเรซินเข้าเนื้อไม้ไม้จะกลายเป็นกึ่งพลาสติกมันจะไม่เสียรูปทรงเลยมันทนอุณหภูมิมากแต่เราไม่ได้ทำแบบนั้นนะครับ
อืม
ก็เลยต้องหาวัสดุอื่นบางคนก็อาจจะใช้พวก จี สิบ หรือว่าใช้ไมคาต้า เอ๊ะไมคาต้า
อืม
น่าสนใจ
อันนี้คือที่พี่เรียกว่าวัสดุอะไรนะฮะ
ไมคาต้า
ไมคาต้า
ไมคาต้าคือการผสานระหว่างเนื้อผ้ากับกาวเรซิน
ไมคาต้ามันคือชื่อวัสดุหรือวิธีการพี่
เออเรียกว่าชื่อวัสดุดีกว่า
อ่าโอเค
เรียกวัสดุเพราะว่าฝรั่งเรียกอย่างนั้น
อ่าอ่าอ่า
เรียกเรียกเรียกไอ้วัสดุที่ทำขึ้นมาแบบนี้เรียกว่าไมคาต้า
ไมคาต้า
ไมคาต้าหรือ
ผ้าและเรซิน
ผ้าและเรซิน
โอเค
ก็ทำเอง
ทำเอง
ทำเองซื้อผ้า canvas มา
หน้าตาเป็นตอนแรกเป็นอย่างนี้เลย
มาตอนแรกเป็นเป็นเป็น canvas เรียบๆก่อน
เป็นแผ่น อ๋อ
อันนี้ให้ศิลปินชาวฝรั่งเศส paint สีให้เป็นเป็นงานศิลปะ
อืม อืม
แขวนอยู่ที่บ้านนานก็เลยเอามาทำ
เสร็จเลยศิลปินตอนนี้
<laughs> เอามาจับลงด้ามมีดดีกว่างานศิลปะมาจับลงด้ามมีด
อ่า มาถึงเรื่องซองมันพี่
ครับ
อันนี้ก็ทำเองอีก
คือก่อนหน้านี้ผมใช้มีดเดินป่าเนี่ย ยี่ห้อจากสแกนดิเนเวีย เขาจะเป็นซองหนัง มันพกมันสวยมาก ทริปล่าสุดก็ไปเดินป่ากลางฝนเลย มีดมันชักไม่ออกเพราะว่าซองหนังเนี่ยพอมันโดนน้ำมันหดตัวแล้วมันดูดมีดอยู่ในในในซองนั้นน่ะ ดึงยังไงก็ดึงไม่ออกแล้วไม่กล้าดึงแรงเพราะกลัวมันบาดมือเพราะมันคมมาก ก็เลยคิดว่าอ่ะ ลองดูว่าลองไปหาช่างหนังดูก่อนปรึกษาเขาว่ามันเป็นยังไงช่างหนังเขาบอกว่าใช่มันก็เป็นอย่างนั้นแหละแล้วเขาก็ทำซองมาให้มาให้เป็นตัวอย่างด้วยนะครับพอทำแล้วรู้สึกว่าแบบอืม ถ้าเราใช้ด้ามเป็นไมคาต้า แล้วเป็นเป็นซองหนังอ่ะมันดูไม่เข้ากันเท่าไหร่ ก็เลยต้องเป็นซองไคเด็ก
ใครเด็ก
ไคเด็กเป็นเป็นพลาสติกสังเคราะห์ชนิดหนึ่งนะครับไคเด็กเป็นวัสดุพลาสติกผสมที่โดนความร้อนแล้วมันจะอ่อนตัว
อืม
นะครับพอเข้าแม่พิมพ์ปุ๊บเนี่ยเมื่อมันเย็นตัวลงมันก็จะได้รูปร่างตามวัสดุที่เราบล็อกแม่พิมพ์นั้นๆนะครับเขาก็นิยมมาทำซองมีดหรือซองปืนนะครับ
อ๋อ ตอนที่จะทำประกบเนี่ยต้องเอามีดเล่มนั้น
ครับ เล่มนั้นของนั้นเล่มอื่นไม่ได้เล่มใครเล่มมันทำอันต่ออันครับ
โอเค
พอได้เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็มาเล็งเจาะรูแล้วก็ตัดแล้วก็ขัดเข้ารูป
อืม
ทีนี้จุดสำคัญของซองไคเด็กก็คือ ตรงตัวล็อก
อืม
อ่ามันจะล็อกด้วยตัวของมันเองด้วยด้วย
นี่ไงมันจะแบบมันจะกรึบอย่างนี้แหละ
อ่า ด้วยความที่มีดของผมเนี่ยมันจะมีมีกาดนิ้วตรงนี้
อืม
เราก็ใช้กาดนิ้วตรงนี้แหละครับเป็นตัวล็อกเอ่อเป็นตัวล็อกไคเด็ก
ป้องกันการหลุด
ป้องกันการหลุดเพราะว่ามีดไม่ควรจะหลุดออกมาโดยที่ไม่ตั้งใจจะชัก
อืม อืม
อันนั้นอันตรายมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการล็อกของมันก็จะใช้เขี้ยวตรงนี้นะครับในการบีบ
อืมอืม อืม
แคบลงมา ลอง
มันกรึบเลยพี่
ลองฟังเสียงครับ หวานเจี๊ยบนี่แหละครับล็อก
<laughs> หวานเจี๊ยบ เท่ากับว่า ซองไคเด็กเนี่ย
ครับ
ก็เปรียบเสมือนสูทเลยนะตัดของใครของมัน
ใช่ครับ
เหมือนเสื้อผ้าไอ้มีดเล่มนี้คือต้องต้องบล็อก
ถูกต้อง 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 ถูกต้อง
อย่างผมเนี่ยไม่มีความรู้เรื่องมีดเลย ถ้าผมจะซื้อมีดดีๆสักเล่มหนึ่งมันมีหลักการการเลือกดูไหมพี่
การเลือกซื้อมีดไม่ยาก แต่การเลือกซื้อมีดดีๆที่เหมาะกับเราเนี่ย บางคนไม่จบเล่มเดียวไม่จบ
อืม
พี่บาสจะมีมีดดีๆสักเล่มหนึ่งเนี่ยพี่บาสดูก่อนเลยว่าจะเอาไปใช้อะไร
อืม
สองชนิดของเหล็กอ่าพี่บาสก็ต้องรู้นิดนึงแหละว่าโอเคสมมติพี่บาสไปที่ร้านขายมีมีดเต็มเลย บอกโจทย์กับคนขายไปคนขายหยิบมาเล่มนี้ครับพี่สิ่งแรกที่พี่บาสจะต้องถามคนขายคือว่าใช้เหล็กอะไรนะครับ
อือฮึ
หลักๆส่วนใหญ่ก็จะมีสองแบบคือเหล็ก high carbon กับเหล็กสแตนเลส
อือฮึ
นะครับ high carbon เนี่ยจะดีตรงที่เขาแข็งมากเขาสามารถชุบแข็งและรักษาคมได้ดี สามารถลับให้คมเฉียบได้เลยเขาจะมีเพราะว่าเขาจะมีส่วนผสมของคาร์บอนอยู่ในเนื้อเหล็กเนี่ยสูง แต่คาร์บอนก็จะสนิทกับสนิมครับ
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเหล็กคาร์บอนเนี่ยก็จะต้องการการดูแลที่ใส่ใจมากขึ้น
อืม
นะครับงั้น คนที่ใช้มีด high carbon เนี่ยก็จะดูแลรักษามีดเป็น ต้องใส่ใจหน่อยนึงเอ้ายากขนาดนั้นน่ะสแตนเลสไง สนิมขึ้นยากมากถูกไหมครับดูแลง่าย แล้วทำอาหารไม่ต้องห่วงการจะไปหั่นอาหารอะไรเงี้ยมันก็สบายใจปลอดภัยนะครับไม่ต้องยุ่งกับน้ำมันที่ต้องมาเคลือบให้เกลอะขระหรืออะไรตรงนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่บาสต้องเลือกแล้วว่า พี่บาสจะใช้เหล็กแบบไหนคือ high carbon หรือสแตนเลส สมมติถ้าเราตัดเรื่องนั้นออกไป สิ่งที่ดูง่ายๆเลยกับคนขายก็คือ ยี่ห้อ บางยี่ห้อบางทีไม่ต้องถามอะไรเลยเราเชื่อมั่นในการผลิตของเขาเชื่อมั่นในชื่อเชื่อมั่นใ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 นตัวตนของเขาแต่การเลือกมีดที่ดีกับตัวเองเนี่ย ต้องไปลองจับ ลองถือลอง grip ดู grip มีดมีตั้งสิบเอ็ด สิบสองแบบ grip ดูว่าเราใช้งานแบบนี้เล่มนี้โอเคไหม เหล็กตอบโจทย์ไหมขนาดเหมาะไหมนั่นแหละครับ
เท่าที่คุยกับพี่แจ็คมาเนี่ย สิ่งที่ผมสัมผัสได้แล้วก็มองเห็นก็คือเรื่องของ ความพลุ่งพล่าน <laughs> ของ แรงบันดาลใจของความอยากที่จะทำพี่ผมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของคนที่ทำงานพวกนี้ พี่แจ็คทำยังไงให้มันคงอยู่กับเราได้ขนาดนี้พี่เอามาจากไหนฮะ
คือทุกคนมีความฝันผมเชื่อแต่ฝันแต่ละคนไม่เหมือนกัน ผมฝันอยากเป็นศิลปิน แต่เชื่อไหมพี่ฟ้าจนถึงวันนี้ผมไม่กล้าจะเรียกตัวเองว่าศิลปิน คำว่าศิลปินเนี่ย จะต้องให้คนอื่นเรียกเรา ถูกตีความโดยคนอื่น แล้วต้องให้คนอื่นยอมรับ มันเลยเอาตรงนั้นเป็นแรงถีบ ต้องเป็นให้ได้ต้องเป็นให้ได้ต้องเป็นให้ได้ ถามว่าวันนี้ อย่างเราทำมีดเสร็จออกมาหนึ่งเล่มเนี่ยมันเสร็จแล้วแต่มันถึงเส้นชัยยังอ่ะ อ่าคนเรียกเราว่าศิลปินหรือยังอ่ะ มันต้องดีกว่านี้ ไอ้แรงตรงนี้พี่บาสมันมหาศาล ใครไม่ได้สัมผัสอาจจะไม่รู้แต่ผมเชื่อว่าคนที่เคยสัมผัสมาแล้วเนี่ยก็รู้ นั่นแหละฮะมันทำให้เราแบบว่าถ้าเราหยุดนะแพ้ เอาความรักเอาความชอบของตัวเองกับสิ่งนั้นน่ะ แล้วอยู่กับมันพอเราชอบมีด ชอบทรงต่างๆนานาแล้วก็จะมีความสุขกับมัน
อืม
แล้วยิ่งมีความสุขมากเมื่อพี่บาสถามผมว่าเฮ้ยพี่ พี่ใช้มีดของอะไรอ่ะ ผมแม่งยิ้มแล้วตอบผมใช้มีดของตัวเอง